สวัสดีครับพบกับผมโปรแกรมเมอร์ Chagy นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาทำเกี่ยวกับเมนูกันนะครับ เมนูของ Back End นะครับ Front End เราทิ้งไว้ก่อนนะครับ เมนูของ Back End นะครับ เราจะไปที่เนี่ยครับ เราจะใส่เมนูตรงนี้นะครับ ตรงข้างบนนี้นะครับ ไปที่ Editor ของท่านนะครับ ว่าท่านใช้ Editor อะไรนะครับ ก็ไปที่ Editor ตรงนั้นนะครับ เอาละครับทีนี้นะครับ เปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ไปที่ Back End นะครับ Back End Back End แล้วก็ตรง View นะครับ ตรง View นะครับ แล้วก็ Layout Main นะครับ ตัวนี้เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ Nav Bar นะครับ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ person lose หรือ lost นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้ site index ก็ทิ้งไว้ตรงนั้นเลยครับ site login นะครับ site login สำหรับที่เรายังไม่ได้ล็อกอินหรือเปล่าแล้วเราก็มาตรงนี้นะครับ ตรงที่ else นะครับ ก็คือว่าตรงนี้ if นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ล็อกอินให้แสดงเมนูชื่อว่า login นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ หน้าแรก หน้าแรกนะครับ เข้าสู่ระบบ ผมขอลองตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ Spend class ครับ graphic con ขีด graphic con ผมจะลองดูว่ามันใส่ไอคอนข้างหน้าได้หรือเปล่านะครับ user log log หรือเปล่าครับมันจะใส่ได้หรือเปล่านะครับโอเคนะครับ เรามาลอง refresh ดู โอเค ใส่ไม่ได้นะครับ โอเคครับมันน่าจะเห็นเป็น text นะครับเราจึงใส่ไม่ได้นะครับแต่ว่า ถ้าตรงนี้เป็นไอคอนก็น่าจะได้นะครับถ้าเป็นแบบว่า option นะครับ โอเคครับเรายังไม่ใส่กันแล้วกันนะครับเข้าสู่ระบบแล้วก็ตรงนี้นะครับ ออกจาก ระบบนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาเพิ่มเมนูนะครับเพิ่มเมนูเพิ่มเติมออกไปอีกนะครับ เมนู item นะครับ โอเคนะครับเราไม่ต้อง เพิ่มเมนูนะครับเพิ่มตรงนี้เลยก็ได้ผมขอแยกออกมาดีกว่านะครับ เมนู item ก็เพิ่มเมนูไปนะครับมี3เมนูก็คือว่าบุคคลสูญหายผู้แจ้งสูญหายแล้วก็จัดการ user นะครับ แล้วก็ เมนู อันนี้อันที่1นะครับ อันที่2นะครับ อันที่3นะครับ โอเค ผู้สูญ หายนะครับ ต่อไปก็ ผู้แจ้งนะครับ ต่อไปก็ ผู้ใช้งานนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็ใส่เป็น label นะครับ label เราจะเป็นอะไรเอ่ย label เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองไปเช็คดูนะครับ เราจะยังไม่เห็นนะครับ จนกว่าเราจะเข้าสู่ระบบนะครับ โอเคนะครับ to label option request นะครับ ตัวไหนล่ะ เติมเต็มกัน label พิมพ์ผิดเหรอ ไม่ผิดนี่ จริงอันนี้ต้องอยู่ข้างหน้า สุดยอด เอาละครับตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเราเขียนที่เราเขียนมามัน error นะครับ ตัวข้างบน error ผมขอหาสักครู่นะครับว่า error อะไร The label option is request นะครับ เข้า request option อะไร ถ้าผมปิดตัวนี้ไปนะครับ ก็รันได้ปกติ โอเค แต่ว่าถ้าเปิดตัวนี้นะครับ รันไม่ได้นะครับ งั้นเรามาลองแบบนี้กันแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ครอบด้วยตัวนี้อีกทีนึง เนี่ยเข้าไป ก็พวกนี้ กดปึ๊บ ลบตัวนี้ออก โอเคนะครับ ยัง error อยู่แสดงว่าเมื่อกี้เราเขียนถูกแล้วล่ะ นะครับ งั้นผมขอลองแบบนี้นะครับ ว่าผมผิดตรงไหนนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองมาลองใช้ดูตรงนี้ดูนะครับ ตรงนี้ก็ยัง error นะครับ ผมเริ่มจะเข้าใจแล้วแสดงว่าเราทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ นะครับ เริ่มมองคร่าวๆออกนะครับ ถ้าเราเอามาวางตรงนี้เพิ่ม ก็ไม่ error นะทำไมไม่ error เมื่อกี้ดันเสือก error ตอนนี้ไม่ error ละ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เราก็เขียนแบบนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เพราะว่าเราดันไปใส่ array ตรงนี้นะครับ ว่ามันเลยมองว่า option มันเกินนะครับ ถ้าเราใส่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ เพราะว่าตรงนี้ข้างในมันเป็น array ครอบอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้ตรงนี้เข้าไปครอบอีกทีนึงนะครับ โอเค ผมเข้าใจละ เรียบร้อยนะครับสำหรับการแสดงเมนูนะครับ ปึ๊บ เมนูหายไปนะครับ ถ้าเราล็อกอิน โอ้ ผิดเหรอ เมนูเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ปึ๊บ ยังไม่มีหน้าเนาะ โอเค โอเคนะครับสำหรับการล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วก็การสร้างเมนูก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ